โคมไฟโซล่าเซลล์เปิดไม่ติดนะครับ ไฟสถานะการชาร์จนะครับค้างแบบนี้ เกิดจากอะไรนะครับ เราซ่อมได้ไหม ในคลิปนี้นะครับเรามาดูกัน สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Micicon DIY นะครับ โคมไฟโซล่าเซลล์เสียนะครับ อาการคือเปิดไม่ติด ไฟสถานะการชาร์จนะครับค้างแบบนี้ เอารีโมทมาลองเปิดดูนะครับ ก็ไม่ติด ทดลองเอาแผงโซลาร์เซลล์เสียบเข้าไปนะครับ ไฟสถานะก็ยังค้างเช่นกัน เรามาดูกันนะครับว่าจะแก้ปัญหากันอย่างไร ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะแกะฝากระจกออกกันก่อน สำหรับรุ่นนี้นะครับ มันจะแกะง่ายกว่าแบบที่เป็นกระจกเฉยๆนะครับ ซึ่งรุ่นนั้นนะครับ ถ้าจะแกะก็คือต้องใช้ลมร้อนนะครับ เป่าแล้วถึงจะแกะออกมานะครับ หรือไม่ก็ใช้น้ำมันเบนซินนะครับ หยอดลงไป ให้กาวมันนิ่มนะครับ แล้วค่อยดึงออก ต่อไปเราก็จะแกะแผ่นสะท้อนแสงตรงนี้นะครับออกมา ด้านหลังนะครับ มันจะมีบอร์ด บี เอ็ม เอส อยู่นะครับ ซึ่งเราจะต้องแกะมันออกมา สำหรับบอร์ดรุ่นนี้นะครับ มันจะแยกกับหลอดไฟ ส่วนประกอบของมันนะครับ จะแบ่งเป็นสี่ส่วน ส่วนแรกนะครับก็คือแผงวงจร บี เอ็ม เอส ส่วนที่สองนะครับจะเป็นแผงหลอดไฟ ส่วนที่สามนะครับจะเป็นขั้วต่อแผงโซลาร์เซลล์ และส่วนที่สี่นะครับก็จะเป็นแบตเตอรี่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเช็คทีละส่วนนะครับ จะได้รู้ว่ามีอะไรเสียเพิ่มเติมไหม ก่อนอื่นเราก็จะปรับมัลติมิเตอร์ก่อนนะครับ เพื่อวัดไฟ ดี ซี โดยผมจะเลือกที่ ยี่สิบ โวลต์นะครับ จุดที่เราจะวัดจุดแรกนะครับ คือไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ ซึ่งก่อนวัดนะครับ เราจะต่อสายจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เข้าขั้วก่อน แผงโซลาร์เซลล์อันนี้นะครับ ขนาด หก โวลต์ ค่าที่วัดได้นะครับ อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดห้า โวลต์นะครับ อันนี้ถือว่าไม่เสียนะครับ เพราะแผงโซลาร์เซลล์นะครับ อยู่ในที่ร่ม อันต่อไปเราจะวัดแบตเตอรี่นะครับ ค่าที่วัดได้นะครับ คือ สามจุดหกสี่ โวลต์ ถือว่าปกตินะครับ ต่อไปเราจะเช็คหลอดไฟนะครับ ว่ามันเสียด้วยไหม โดยผมจะแตะขั้วลบตรงนี้นะครับ ให้มันต่อกัน ไฟติดนะครับ แปลว่าหลอดไฟไม่เสีย สรุปที่เสียนะครับ คือวงจร บี เอ็ม เอส อย่างเดียว ซึ่งแผงตรงนี้นะครับ จริงๆสามารถซ่อมได้ แต่จะต้องเสียเวลาวัดค่าของตัวต้านทาน คาปาซิเตอร์ แล้วก็ ไอ ซี นะครับ เทียบกับตัวปกติ ถ้าค่าตัวไหนมันเพี้ยนนะครับ เราก็ซื้อมาเปลี่ยน แต่ปัญหานะครับ มันอยู่ที่บางตัวนะครับ หาซื้อไม่ได้ ดังนั้นถ้าเปลี่ยนทั้งแผงเลยนะครับ น่าจะง่ายกว่า ซึ่งการเปลี่ยนยกแผงนะครับ หลักๆเราจะดูขนาดของแผงไฟ ให้มันตรงกับกำลังวัตต์ของเดิม แล้วก็ขนาดของแผงนะครับ ให้มีขนาดใกล้เคียงหรือเท่ากันกับของเดิม สำหรับบอร์ดตัวนี้นะครับ ผมลองหาดูแล้วนะครับ มันไม่มีขาย ดังนั้นนะครับ ผมจะใช้บอร์ดสำเร็จรูปแทน โดยจะหาขนาดนะครับ เท่ากับแผงไฟอันนี้ก็คือ หกสิบ วัตต์ ซึ่งแผงที่ผมไปซื้อมานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ มีรีโมทมาด้วย ตัวแผงนะครับ ก็จะรวมทั้งหลอดไฟแล้วก็วงจร บี เอ็ม เอส ในแผงเดียวกัน แล้วก็มีไฟแสดงสถานะนะครับ อยู่ด้านข้าง ขนาดของแผงนะครับ ก็จะเท่ากับขนาดของเดิมนะครับ คือ หกสิบ วัตต์ วงจร บี เอ็ม เอส นะครับ ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ใต้หลอดไฟ ส่วนราคาของแผงไฟอันนี้นะครับ ผมซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยสามสิบหก บาท ซึ่งพิกัดนะครับ ผมจะทิ้งไว้ที่ด้านล่างคอมเมนต์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนใส่แทนของเดิมกัน เริ่มจากถอดสายไฟของแบตเตอรี่กับแผงโซลาร์เซลล์ออกนะครับ โดยใช้หัวแรงนะครับ ค่อยๆบัดกรีออก แล้วก็แกะแผงไฟของเดิมออกนะครับก่อนที่เราจะต่อนะครับ ให้เราเช็คสายไฟก่อนนะครับ ว่าความยาวของมันนะครับ สั้นไปไหม ถ้ามันสั้นไปนะครับ ให้เราต่อเพิ่มก่อนบัดกรีนะครับ ให้เราเอาฟักนะครับ ทาที่จุดที่เราจะต่อสายไฟ จากนั้นก็ยึดบอร์ดนะครับ ด้วยขาจับ แล้วก็ทำการบัดกรีสายไฟนะครับ สายไฟเส้นแรกนะครับ ผมจะบัดกรีสายขั้วลบของปลั๊กโซลาร์เซลล์ก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยสายขั้วลบของแบตเตอรี่ จากนั้นก็เป็นสายขั้วบวกนะครับ ของปลั๊กโซลาร์เซลล์ แล้วก็ตามด้วยสายขั้วบวกนะครับ ของแบตเตอรี่ ตอนที่บัดกรีนะครับ ไฟมันจะติด ให้เราเอารีโมทนะครับ ปิดไฟไปก่อน เมื่อเราบัดกรีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะเอาแผงอันนี้นะครับ ใส่ลงไปในโคม จากนั้นให้เราลอง test ดูก่อนนะครับ โดยต่อแผงโซลาร์เซลล์เข้าไป เราจะเห็นนะครับว่าไฟแสดงสถานะการชาร์จมันติด ทีนี้ก็ลองเอารีโมทนะครับ กดปุ่ม auto แล้วก็ดึงสายไฟของแผงโซลาร์เซลล์ออกนะครับ ถ้าไฟติดแบบนี้นะครับ ก็แปลว่าใช้ได้นะครับ แล้วถ้าเราเอาสายโซลาร์เซลล์นะครับ ใส่กลับเข้าที่เดิมนะครับ ไฟก็จะดับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็จะขันสกรูนะครับยึดแผงไฟ ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าช่องมันไม่ตรงนะครับ เราสามารถเจาะเพิ่มได้ แล้วเมื่อเราขันสกรูเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เอาแผ่นสะท้อนแสงนะครับ ลงมาปิด จากนั้นก็ปิดฝานะครับ แล้วก็ยึดสกรู เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถใช้โคมไฟโซลาร์เซลล์ของเดิมนะครับ ได้อีกนานเลยครับ สุดท้ายนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ในคลิปหน้าจะพบกับสาระอะไรก็อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ช่อง Micicon DIY กันนะครับ